นะครับ นี่ครับกับพื้นที่ทำกินของเฮานะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงพวก พวกสองออมนี่น้ำแหน่บ่หลายนะครับนี่ครับ อ้อย ต่างๆนะครับอยู่ใน สวนของเฮา นี่ครับหลาย อันนี้คืออ้อย อ้อยหวานทั้งหมดนะครับอ้อยร่มเย็น แล้วก็มีต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ใกล้ๆนั่นเองพี่น้อง เลาะลงไปด้าน นี่แหละครับพาพี่น้องไปเบิ้ง อ้อยหลายสิ่งหลายอย่าง อยู่ในสวนของเฮานั่นเองครับที่เฮามีครับอย่างนี้ผมเอ่ยพาพี่น้องครับ เดินหรือว่ายางขึ้นมาหอด ด้าน แถวนี่นะครับเนื้อเฮาปลูกตลอด แนวตลอดแถวนั่นเองครับนั่ง จะเห็นนะครับนี่ก็คือ โอ้ เฮาคุ้มพลาสติกไว้ออกไป หมดนั่นเองนะครับครับผมอยู่โซนช่วงกลางๆ พื้นที่นะครับนี่ก็จะมีพวกแข็งหรือว่าใจแดงที่เขาปลูกใหม่นี่แหละครับไอ้ที่ว่าบ่ท่านได้เอาพวกวัสดุเอาหญ้าออกอันนั้นก็คือ ไอ้ผลแรกปีนี้นะครับเพิ่นก็จะมา ปั่นเอาหลังจากนั้นเขาก็เลยได้ขยาย พันธุ์ในสวนเขาเลยครับก็เอาไอ้พวก พันธุ์อยู่ในสวนที่เขามีครับก็ไป ขยายบริโภค หรือว่าใส่กินหรือว่า สร้างความชุ่มชื้นให้ในน้ำนั่นเองเขาก็เลยมา ปรับปรุงเปลี่ยนมาเปลี่ยนระบบ ในหน้าส่วนผสมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมา เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับกับพื้นที่ทำกินของเฮานะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงพวก พวกสองออมนี่น้ำแหน่บ่หลายนะครับนี่ครับ อ้อย ครับนี่คือไผ่ กิมซุง ในสวนของเฮาที่ปลูกนั่นเองนะครับ แต่พาพี่พ่อน้องครับย่าง ครับนี่คือไผ่ กิมซุง ในสวนของเฮาที่ปลูกนั่นเองนะครับ แต่พาพี่พ่อน้องครับย่าง นั่นเองนะครับอันนี้จะเฮาปลูกอยู่ แล้วครับ พื้นที่ ตามๆใกล้ๆร่องน้ำ ด้านบนนี่จะเป็น คันนานะครับที่เฮาใส่ เที่ยวใน ไหลหน้าส่วนผสมเฮานั่นเองเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ่งอ้อย จุดพักด้านหน้าของไอ้ นี่ครับจุดพักที่ให้ความเชื่ออะไรพี่น้องเพราะว่า เขาก็จะได้ไอ้พวก นำไป บริโภคภายในครัวเรือนเฮาตลอดปีครับ ก็ด้วยผลไม้มีหลายสิ่งหลายอย่าง นั่นเองนะครับพี่น้องจะเห็นนะครับ อ้อยหลายพอสมควร ครับด้านบน คุณก็มีหมดแล้วก็เฮาก็ต้อง ใส่ความอดทนนะครับ อดทนหรือว่าขยัน ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนะครับบ่แม่นว่าเฮาจะปลูกแล้วก็ปล่อยเขาบ่ได้ไปหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็พืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกเองทั้ง แถวนี่นะครับเนื้อเฮาปลูกตลอด แนวตลอดแถวนั่นเองครับนั่ง จะเห็นนะครับนี่ก็คือ เพียงน้องครับหลังจากพาพี่น้องครับ ไปเบิ้งไอ้ ทุ่งนาที่เฮาปัก ดำเขาใส่แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน ฝรั่งกิมจูอันนั้นก็คือฝรั่งกิมจูที่เฮา ไอ้หุ่มห่อลูก เพิ่นแล้วนะครับอันนั้นเฮาก็ปลูกบริเวณเฮาปักเอา เฮาคุ้มพลาสติกไว้ออกไป หมดนั่นเองนะครับ คลาย ไอ้คลายดอนได้ดีพอสมควรครับน้ำเพิ่นจะมีรสชาติหอมหวาน นั่นเองนะครับสำหรับอ้อยนี่ก็ คันหน้านะครับที่เฮาใส่ ไปเที่ยวใน ไหลหน้าส่วนผสมเฮานั่นเองเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ่งอ้อย จากการเอาไป เอาไปแช่น้ำนะครับเนาะเอาลำเพิ่นไป แช่น้ำแล้วก็เพิ่นก็ติด ติดรากแล้วเขาก็จะนำมาปลูก พาพี่พาน้องครับ นี่ครับนาง อันขามมานะครับนี่ก็เขาจะเฮ็ด ทางขามไว้อยู่ใน ไหลหน้านี่ก็หลังจากนั้นเขาก็เลยได้ขยาย พันธุ์ในสวนเขาเลยครับก็เอา พวก พันธุ์อยู่ในสวนเตียมีครับก็ไป ขยาย เพียงน้องครับหลังจากพาพี่น้องครับ ไปเบิ้งไอ้ ทุ่งนาที่เฮาปัก ดำเขาใส่แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน ไม่หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็พืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกเองทั้งมีหลายสิ่งหลายอย่าง นั่นเองนะครับพี่น้องจะเห็นนะครับ อ้อยหลายพอสมควร ครับด้านบน คุณก็มี ต่างๆนะครับอยู่ในสวนของเฮา นี่ครับ หลาย อันนี้คืออ้อย อ้อยหวานทั้งหมดนะครับอ้อยฝรั่งกิมจูอันนั้นก็คือฝรั่งกิมจูที่เฮา ไอ้หุ่มห่อลูก เพิ่นแล้วนะครับอันนั้นเฮาก็ปลูกบริเวณเฮาปัก จะมีอีกครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพวกไผ่กิมซุง แล้วก็สวนฝรั่งนะครับ อันนี้คือฝรั่ง ใส่แดง คลาย ไอ้คลายดอนได้ดีพอสมควรครับน้ำเพิ่นจะมีรสชาติหอมหวาน นั่นเองนะครับสำหรับอ้อยนี่ก็บริโภค หรือว่าใส่กินหรือว่า สร้างความชุ่มชื้นให้ร่มเย็นแล้วก็มีต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ใกล้ๆนั่นเองพี่น้อง จะมีอีกครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพวกไผ่กิมซุง แล้วก็สวนฝรั่งนะครับ อันนี้คือฝรั่ง ใส่แดง ต่างๆนะครับอยู่ในสวนของเฮา นี่ครับหลาย อันนี้คืออ้อย อ้อยหวานทั้งหมดนะครับอ้อยคันหน้านะครับที่เฮาใส่ ไปเที่ยวใน ไหลหน้าส่วนผสมเฮานั่นเองเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ่งอ้อย ขยันที่จะ มาทำความสะอาดแค่ครับนี่ก็คือมะพร้าว น้ำหอมในสวนของเฮาก็จะ หลายพอสมควร นี่ครับก็คือคือ ครับนี่ก็คือไผ่ กิมซุง ในสวนของเฮาติดปลูกนั่นเองนะครับ แต่พาพี่พ่อน้องครับย่าง ฝรั่งกิมจูอันนั้นก็คือฝรั่งกิมจูที่เฮา ไอ้หุ่มห่อลูก เพิ่นแล้วนะครับอันนั้นเฮาก็ปลูกบริเวณเฮาปักเป็นแนวของไผ่กิมซุง นะครับคลองน้ำด้านล่าง กับน้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับเนาะ อ่ามันนี่ก็จะ คลาย ได้คลายดอนได้ดีพอสมควรครับน้ำเพิ่นจะมีรสชาติหอมหวาน นั่นเองนะครับสำหรับอ้อยนี่ก็ ตอบแทนเฮา พอสมควรนะครับ แล้วก็ดี พี่น้องครับหลังจากพาพี่น้องครับ ไปเบิ้งไอ้ ตุกหน้าที่เฮาปัก ดำเขาใส่แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน ครับตอนนี้ผมก็ย่าง มาถึงจุดเอ พี่น้องจะเห็นนะครับ จุดพักเฮานะครับช่วงคลาย ร้อนครับมันนี่ก็จะมีพี่น้องครับ นี่ครับยาง อันขามมานะครับนี่ก็เฮาจะเฮ็ด ทางขามไว้อยู่ใน ในหน้านี่ก็ คลาย ได้คลายร้อนได้ดีพอสมควรครับน้ำเพิ่นจะมีรสชาติหอมหวาน นั่นเองนะครับสำหรับอ้อยนี่ก็ได้น้ำนั่นเองเขาก็เลยมา ปรับปรุงเปลี่ยนมาเป็นระบบ ในหน้าส่วนผสมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมา เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำนั่นเองเขาก็เลยมา ปรับปรุงเปลี่ยนมาเป็นระบบ ในหน้าส่วนผสมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมา เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเราได้ลงมือทำไปแล้วก็ต้องมีความอดทนแล้วก็ขยันขยันแม้กระทั่งมาดูแลในน้ำนั่นเองเขาก็เลยมา ปรับปรุงเปลี่ยนมาเป็นระบบ ในหน้าส่วนผสมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมา เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำเขา ใส่แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ ทำนานั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงปีใด ฝนบ่ดีเขาก็จะบ่ได้เขาเป็นแนวของไผ่กิมซุ่ง นะครับคลองน้ำด้านล่าง กับน้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับเนาะ อ่ามันนี่ก็จะ เตือนอะไรพี่น้องเพราะว่า เขาก็จะได้ไอ้พวก นำไปไอ้ บริโภคภายในครัวเรือนเขาตลอดปีครับก็ด้วยผลไม้ ต่างๆนะครับอยู่ในสวนของเฮา นี่ครับหลาย อันนี้คืออ้อย อ้อยหวานทั้งหมดนะครับอ้อยที่เพิ่นเนี่ยลำต้นที่เพิ่นเนี่ย ให้น้ำหวานเต็มที่แล้วเขาก็จะ นำไป ขันเอาน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำหวานอ้อย ขันน้ำครับเพราะว่าที่แรกเขาก็ทดลองปลูกบ่หลายแต่ว่าก็ ให้ ให้ค่า นั่นเองนะครับ อันนี้จะเขาปลูกอยู่ แล้วครับ พื้นที่ ตามๆใกล้ๆร่องน้ำด้านบนนี่จะเป็นให้ ได้น้ำนั่นเองเขาก็เลยมา ปรับปรุงเปลี่ยนมาเป็นระบบ ในหน้าส่วนผสมก็รู้สึกว่าดีขึ้นมา เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์คันหน้านะครับที่เขาใส่ เที่ยวใน ไหลหน้าส่วนผสมเขานั่นเองเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ้งอ้อย เครื่องคั้นน้ำหลังจากนั้นเขาก็ บรรจุขวดพี่น้องบรรจุขวดก็เอาไป แช่เย็นไว้นะครับ เขาก็จะ